สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา present งานเรื่องธรณีพิบัติภัยค่ะ 1นะคะ แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของพื้นดินค่ะ เนื่องมาจากการปล่อยพลังงานเพื่อปรับสมดุลของเปลือกโลกให้คงที่ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถทำนายเวลาสถานที่และความรุนแรงของการเกิดแผ่นดินไหวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวนะคะ มี 2 สาเหตุได้แก่ 1. การกระทำของมนุษย์ เช่น การทดลองระเบิดปรมาณู การกักเก็บน้ำในเขื่อน และแรงระเบิดจากการทำเหมืองแร่เป็นต้นค่ะ 2. การเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เนื่องมาจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกแบ่งออกเป็น 2 ทฤษฎี ได้แก่ ทฤษฎีว่าด้วยการขยายตัวของเปลือกโลก โดยแผ่นดินไหวเกิดจากการที่เปลือกโลกเกิดการคดโค้ง โก่งตัวอย่างฉับพลัน เมื่อวัตถุขาดออกจากกันจึงปล่อยพลังงานออกมาในรูปคลื่นแผ่นดินไหวค่ะ แล้วก็ทฤษฎีว่าด้วยการคืนตัวของวัตถุ โดยแผ่นดินไหวมาจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนค่ะ เมื่อรอยเลื่อนเคลื่อนตัวมาจุดหนึ่ง วัตถุจะขาดออกจากกันและเสียรูปร่างอย่างมาก พร้อมทั้งปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาในรูปของคลื่นแผ่นดินไหวค่ะ ผลกระทบจากแผ่นดินไหวมีทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่น ทำให้เกิดพื้นดินแตกแยก ภูเขาไฟระเบิด อาคารสิ่งก่อสร้างพังทลาย ไฟไหม้ แก๊สรั่ว ท่อระบายน้ำและท่อประปาแตก แผ่นดินถล่ม เส้นทางการคมนาคมเสียหายและถูกตัดขาด ถนนและทางรถไฟบิดเบี้ยวโค้งงอ เกิดโรคระบาด และในกรณีที่แผ่นดินไหวมีความรุนแรงมาก เมืองทั้งเมืองอาจถูกทำลายหมดและมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากค่ะ เหตุการณ์ที่สำคัญนะคะ 1. แผ่นดินไหวนิวมาดริด เกิดขึ้นวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2354 โดยแรงสั่นสะเทือนทำให้ระฆังของโบสถ์ในบอสตันที่อยู่ห่างออกไปถึง 2,400 กิโลเมตรแกว่งและส่งเสียงดัง นอกจากนี้ยังส่งผลทำให้สภาพภูมิศาสตร์ของพื้นที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลันอีกค่ะ 2. แผ่นดินไหวอัสกาบัต เกิดขึ้นวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2491 เกิดขึ้นที่เมืองอัสกาบัต ประเทศเติร์กเมนิสถาน ทำให้ประชาชนจำนวน 110,000 คน ซึ่งถือเป็นประชากรที่มากกว่า 2 ใน 3 ในขณะนั้นเสียชีวิตค่ะ สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงให้เอเชียกลางอีกด้วย 3. แผ่นดินไหวมหาสมุทรอินเดีย เกิดขึ้นวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 เกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดียนอกชายฝั่งตะวันตกของเกาะสุมาตรา วัดความรุนแรงได้ 9.1 เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้เป็นที่จดจำไปอีกนานค่ะ เพราะได้นำความวิบัติไปสู่ทุกประเทศรอบมหาสมุทรอินเดียรวมถึงประเทศไทยอีกด้วย 2. สึนามิ เป็นคลื่นหรือกลุ่มคลื่นที่มีจุดกำเนิดอยู่ในเขตทะเลลึก ซึ่งมักปรากฏหลังแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ แผ่นดินไหวใต้ทะเล ภูเขาไฟระเบิด ดินถล่ม แผ่นดินทรุด หรืออุกกาบาตขนาดใหญ่ตกลงในทะเล ซึ่งคลื่นสึนามิสามารถเข้าทำลายพื้นที่ชายฝั่ง ทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้ค่ะ สาเหตุของการเกิดสึนามินะคะ คลื่นสึนามิส่วนใหญ่เกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกใต้ทะเลอย่างฉับพลัน อาจจะเป็นการเกิดแผ่นดินถล่มยุบตัวลง หรือเปลือกโลกถูกดันขึ้นหรือยุบตัวลง เมื่อแผ่นดินใต้ทะเลเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างกะทันหัน จะทำให้น้ำทะเลเกิดเคลื่อนตัวเพื่อปรับระดับให้เข้าสู่จุดสมดุล และก่อให้เกิดเป็นคลื่นสึนามิได้ค่ะ ผลกระทบจากสึนามิ 1. มีผลต่อชีวิตและสภาพจิตใจ คลื่นสึนามิทำให้มีผู้เสียชีวิต บาดเจ็บ และสูญหายเป็นจำนวนมาก 2. มีผลต่อทรัพย์สินและสิ่งปลูกสร้าง 3. มีผลต่อเศรษฐกิจ ก่อให้เกิดความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจอย่างมหาศาล เนื่องจากธุรกิจการท่องเที่ยวในบริเวณทะเลอันดามันได้รับผลกระทบ 4. ผลต่อระบบนิเวศ แนวปะการังที่เคยสวยงามดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยว บางส่วนถูกคลื่นซัดแตกหักค่ะ เหตุการณ์ที่สำคัญ 1. สึนามิที่อินโดนีเซีย คลื่นยักษ์สึนามิซัดถล่มแนวชายฝั่งบริเวณช่องแคบซุนดาของประเทศอินโดนีเซีย ซัดเข้าสู่ชายฝั่งของเมืองต่างๆ พังทำลายบ้านเรือนเป็นจำนวนมาก จนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก 2. สึนามิบนเกาะอามามิโอชิมะของประเทศญี่ปุ่น คลื่นสึนามิดังกล่าวเกิดขึ้นจากภูเขาไฟใต้ทะเลซึ่งห่างจากเมืองหลวงประเทศตองกาในแปซิฟิก ระเบิดอย่างรุนแรงเมื่อหลายชั่วโมงก่อนหน้า สร้างคลื่นสูงกว่า 1 เมตรซัดเข้าใส่หลายพื้นที่ของตองกา จนประชาชนต้องอพยพไปยังที่ปลอดภัย 3. สึนามิที่ภูเก็ตพังงา เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง ถือเป็นเหตุการณ์สึนามิครั้งแรก และร้ายแรงเกินจะนึกถึง ที่ภูเก็ต พังงา ระนอง กระบี่ ตรัง และสตูล ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 5,400 คน บาดเจ็บกว่า 8,000 คน และสูญหายอีกจำนวนมาก บ้านเรือนประชาชน รีสอร์ท และโรงแรม ตลอดจนระบบสาธารณูปโภคต่างๆ เกิดความเสียหายหลายพันล้านบาท 3. หลุมยุบ สาเหตุการเกิดหลุมยุบ หลุมยุบคือธรณีพิบัติภัยประเภทหนึ่ง ที่มีลักษณะพื้นผิวพังทลายเป็นหลุม เกิดจากหินตะกอนที่มีองค์ประกอบทางเคมีจำพวกคาร์บอเนต เช่น หินปูน ชั้นเกลือ หรือหินตามธรรมชาติ ที่สามารถถูกละลายด้วยน้ำ ซึ่งเมื่อเกิดการไหลเวียนของน้ำใต้ดิน จะทำให้หินใต้ดินดังกล่าวละลาย เกิดช่องว่างใต้ดินขึ้น จนถึงจุดจุดหนึ่งที่บริเวณพื้นผิวมีน้ำหนักมากเกินไป จะทำให้เกิดการถล่ม เกิดเป็นหลุมยุบ ผลกระทบจากหลุมยุบ 1. ดินทรุดและยุบตัว ทำให้กำแพง รั้ว เสาบ้าน ต้นไม้ โผล่สูงขึ้น 2. มีการเคลื่อนตัวหรือทรุดตัวของกำแพง รั้ว เสาบ้าน ต้นไม้ ประตู หน้าต่างบิดเบี้ยว ทำให้ปิดยากขึ้น 3. เกิดแอ่งน้ำขนาดเล็กในบริเวณที่ไม่เคยมีแอ่งน้ำมาก่อน 4. อาคารบ้านเรือนทรุดตัว 5. มีรอยปริแตกบนกำแพง พื้น ทางเดินเท้า และพื้นดิน เหตุการณ์ที่สำคัญ 1. หลุมยุบจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นหลุมขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่สำรวจพบในตอนนี้อยู่ที่ตำบลขอนหาด อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช มีขนาด 40 x 40 เมตร ลึกถึง 17 เมตร โดยกรมทรัพยากรธรณีได้กำหนดพื้นที่เสี่ยงภัยจากภาพดาวเทียมและประกาศเตือนล่วงหน้าเขตเหล่านี้ ซึ่งรวมถึงประกาศที่เสี่ยงภัยดินถล่มสูงอีกด้วย 2. หลุมยุบที่เม็กซิโก เว็บไซต์ข่าวเดลีเมล์รายงานว่ามีหลุมยุบขนาดใหญ่เกิดขึ้นบริเวณทุ่งนา ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเม็กซิโก ได้ยินเสียงดังเหมือนฟ้าร้อง พอออกมาดูข้างนอกก็พบหลุมขนาดใหญ่ ขณะที่ชาวบ้านในบริเวณนั้นเปิดเผยว่า ในตอนแรกจู่ๆดินก็ยุบตัวลงไปความกว้างประมาณ 5 เมตร และต่อมาก็เริ่มขยายวงกว้างออกเรื่อยๆ จนเกือบ 100 เมตร และลึกเกือบ 20 เมตร 3. หลุมยุบที่เกิดขึ้นในกัวเตมาลา มีความกว้างถึง 18 เมตร และลึกประมาณ 30 เมตร ทั้งนี้เป็นผลมาจากการเกิดดินถล่มหลังจากพายุไต้ฝุ่น ทำให้เกิดฝนตกหนักและดินถล่มในหลายจุด ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 150 ราย และเกรงว่าจะเกิดปัญหาดินถล่มขึ้นมาอีก 4. ดินถล่ม แผ่นดินถล่มคือการเคลื่อนที่ของมวลดินตามแนวโน้มถ่วงของโลก โดยส่วนใหญ่เหตุการณ์แผ่นดินถล่มในประเทศไทยมักมีน้ำเป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วย โดยเกิดจากน้ำหนักของดินที่อุ้มน้ำเอาไว้ นอกจากนั้นอาจเกิดจากสาเหตุอื่นๆ เช่น แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว หรือการกระทำแบบอื่นเป็นตัวกระตุ้น เป็นต้น สาเหตุการเกิดดินถล่ม แบ่งออกเป็น 2 สาเหตุใหญ่ๆ ได้แก่ 1. การกระทำของธรรมชาติ โดยเฉพาะแผ่นดินไหวรวมไปถึงปริมาณน้ำฝนอันเกิดจากฝนตกหนักเป็นเวลานานจากพายุ ฝนฟ้าคะนอง ภูเขาไฟปะทุ หิมะถล่ม เป็นต้น 2. การกระทำของมนุษย์ ได้แก่ การเพาะปลูกบริเวณไหล่เขา การสร้างสิ่งปลูกสร้าง การตัดไม้เพื่อทำพื้นที่การเกษตรและอยู่อาศัย การทำเหมือง และการระเบิดภูเขา ผลกระทบจากดินถล่ม 1. บ้านเรือนพังทลายจากการทับถมของเศษดิน หิน ทราย ที่ไหลมากับน้ำ 2. ผู้คนและสัตว์เลี้ยงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก 3. พืชผลทางการเกษตรเสียหาย 4. เส้นทางคมนาคมต่างๆ ถูกทำลายเสียหาย 5. เส้นทางเดินของน้ำถูกทับถมและเปลี่ยนไป เหตุการณ์ที่สำคัญ 1. ดินถล่มในบราซิล สำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานความคืบหน้าสถานการณ์ดินถล่มในเมืองเพโตรโพลิส ประเทศบราซิล หน่วยกู้ภัยได้ออกปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา 4 วันที่ผ่านมา ซึ่งจากการค้นหาทำให้พบผู้เสียชีวิตแล้ว 146 คน ในจำนวนนี้รวมถึงเด็กและวัยรุ่นอีก 27 คน อย่างไรก็ตาม เป็นที่น่าเศร้าสลดที่จากการตรวจสอบทำให้พบว่ามีผู้สูญหายยังไม่ทราบชะตากรรมสูงถึง 191 คน โดยย่านที่ได้รับความเสียหายมากที่สุด มีบ้านเรือนกว่า 80 หลังถูกดินถล่มกลบฝัง นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านกว่า 900 คนต้องไปหลบภัยอยู่ในศูนย์พักพิง 2. ดินถล่มในโคลอมเบีย สำนักงานข่าวบีบีซีรายงานว่า ที่ประเทศโคลอมเบียเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้ดินบริเวณภูเขาเกิดการทรุดตัวพังถล่มลงมา บ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่ด้านล่าง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 14 ศพ บาดเจ็บอีก 35 ราย นอกจากนี้ยังมีผู้สูญหายอีก 1 ราย เจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหา 3. ดินถล่มในเอกวาดอร์ เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 สำนักงานข่าวอัลจาซีรารายงานว่า เกิดเหตุน้ำท่วมครั้งใหญ่และมีดินโคลนถล่มบริเวณเชิงเขารอบภูเขาไฟพิชินชาในกรุงกีโต เมืองหลวงของเอกวาดอร์ หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนัก ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 22 ศพ มีผู้บาดเจ็บอีก 47 ราย 5. ดินเหลว สาเหตุของการเกิดดินเหลว การเกิดแผ่นดินไหวคือสาเหตุหลักของปรากฏการณ์แผ่นดินเหลว เพราะเมื่อไหร่ที่เกิดแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว จะทำให้น้ำในชั้นใต้ดินถูกดันขึ้นมาด้านบน ส่งผลให้พื้นดินอ่อนตัวและเคลื่อนที่ได้ อาจส่งผลร้ายแรงถึงขั้นพื้นดินทรุดตัวเป็นหลุม อาคารและบ้านเรือนจมอยู่ใต้ชั้นโคลนหนา เหมือนอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดที่เมืองปาลู เกาะสุเวลาสี ประเทศอินโดนีเซีย ผลกระทบจากดินเหลว สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างมาก เช่น อาคารที่ฐานรากรับน้ำหนักโดยตรงบนทรายซึ่งเป็นของเหลวจะสูญเสียการรองรับอย่างกะทันหัน ซึ่งจะส่งผลให้อาคารทรุดตัวอย่างรุนแรงและผิดปกติ ก่อให้เกิดความเสียหายของโครงสร้าง รวมถึงการแตกร้าวของฐานราก การทรุดตัวที่ผิดปกติอาจทำให้สายสาธารณูปโภคใต้ดินขาด เหตุการณ์ที่สำคัญ 1. ดินเหลวในอินโดนีเซีย เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียในหมู่บ้านเปโตโบและบาลาลัว ซึ่งเป็นสองหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดในเมืองปาลู เนื่องจากเกิดปรากฏการณ์ธรณีสูบหรือพื้นดินกลายเป็นของเหลว ทำให้ทั้งหมู่บ้านราบเป็นหน้ากลอง 2. ดินเหลวในฮอกไกโด แผ่นดินไหวที่ฮอกไกโดได้เกิดพื้นดินหลอมเหลวเป็นโคลน ทำให้ผู้คนติดอยู่ใต้โคลน ยากในการเอาตัวรอด และทำให้ผู้เสียชีวิตร้อยละ 80 เกิดจากการขาดอากาศหายใจ เพราะถูกทับอยู่ใต้ชั้นโคลนที่หนา 3. ดินเหลวในญี่ปุ่น ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้ดินโคลนบนภูเขาไหลทะลักลงมาตามถนน และท่วมทับบ้านเรือนประชาชน ส่งผลให้อาคารบ้านเรือนพังเสียหายไปราว 130 หลังในเมืองอาตามิ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำพุร้อนและมีลักษณะพื้นที่ลาดเอียงลงสู่อ่าว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ